แต่บางวันก็ได้ยินนะ
โอเคเดี๋ยวยังไงช่างไล่อีกที
ถ้าบางวันได้ยินมันจะดังมากเลย
อ่ะครับสวัสดีครับนี่เจมาครับ อ่ะนำเสนอเราจะเช็คซ่อมนะครับแอร์บ้าน ไดคินนะครับอินเวอร์เตอร์ขนาด หมื่นสอง บี ที ยู เอ้ยหมื่นแปดเสียหมื่นแปด
หมื่นแปด
บี ที ยู ครับรุ่นนี้ เป็น อาร์ ยี่สิบสอง นะครับ รุ่นก็นี่นะ เอส ที เค ดี หนึ่งแปด จี วี สอง เอส นะครับ คอยเย็นคอยร้อนก็ อาร์ เค ดี หนึ่งแปด จี วี สอง เอส นะครับ เป็น DAIKIN INVERTER R ยี่สิบสอง เป็นรุ่นแรกๆนะครับ การเย็นน้อยนะครับพี่เขาบอก
ครับ
โอเค เดี๋ยวต้องจับกระแสแกะดูก่อนให้ให้เขาตัวรอดได้โอเคแล้ว
ใช่ บอกวัยรุ่นก็ต้องพยายามเอาตัวรอดให้ได้ภายในสามปีนะผมเกษียณแล้วไม่รู้จะเอาเงินที่ไหนไว้
เออ <laughs> ตอนเขาเลี้ยง
อ่าให้เลี้ยงตัวเองรอดอ่ะในสามปีนี่ยังไงก็ต้องทำให้ตัวเองรอดให้ได้
โอ <laughs> เค วัดไฟสองร้อยยี่สิบสามโวลต์นะครับ แล้วก็วัดพันนะครับ สองกับสาม สวิงอยู่ เท่าที่มิเตอร์รุ่นนี้วัดได้นะยี่สิบสี่ ยี่สิบเจ็ด โอเควันนี้ของเปิดเลยครับ เดี๋ยวต้องจับกระแสอีกทีนะครับ
ก็อย่างที่บอกที่เคยคุยอะเขาบอกว่ามีก็ไม่กล้าซ่อมมัน ซ่อมแล้วก็ต้องรับผิดชอบจริงประมาณนั้น
ครับ ใช่ครับ
จริงเหรอฮะ
โอเคอันนี้จับกระแสแล้วนะเมื่อกี้ขึ้นหนึ่งแอมป์อยู่ ตอนนี้ สามจุดเจ็ดเก้า นะครับ สามจุดแปด พัดลมหมุนนะครับ
แต่ผมว่ามืออังทำไมไม่ค่อยร้อนอ่ะทำไมลมร้อน
ท่อสองหุนก็ อ่า เริ่มเริ่มเริ่ม เริ่มมีไอน้ำยา ฉีดนะครับ เย็น กระแสตอนนี้อยู่ที่สามแอมป์อยู่
ปกติมันขึ้นเท่าไหร่สูงสุดเลย
เอ่อสูงสุด
หก
แปดเก้า แอมป์อะครับ รุ่นนี้
อ๋อเหรอ
ใช่ครับ ต่ำสุดนี่ หกจุดเก้า นะครับ ต้องรอรอบหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวต้องรอก่อนว่า speed ได้หรือเปล่า
เหมือนมันช่วงแรกๆจะเย็นกว่าช่วงต่อไป ยิ่งเปิดยิ่งไม่ไม่เย็น
อืม แรกแรกแรกๆจะเย็นเหรอครับเปิดสักพักไม่เย็นเหรอ
เหมือนจะอย่างนั้นนะ
อืม โอเค เดี๋ยวดูแอมเป็นหลักครับ ถ้าแอมมันถึงก็ได้ พี่ก็กดกด powerful หน่อยครับ นักนักกล้ามครับ นี่เป็นนักกล้าม โอเครอแป๊บหนึ่งครับ โอเค ตอนนี้ก็สี่จุด สี่จุดเก้าสี่นะครับ
แต่ตอนเข้ามามันเหมือนจะเย็นแค่แถบเดียวอะหมายถึงตรงกลางอะ
อ่าตอนนี้ห้าแอมป์ครับ ความร้อนอยู่ตอนนี้ห้าแอมป์นะครับ
อ๋อ มาช่างมาดีเลย
อ๋อ
เรียกเลยมันเป็นอะไร
ก็ต้องลอง ตอนนี้ห้าแอมป์นะครับ อ่ะตอนนี้ ห้าจุดสองศูนย์ นะครับ ใส่แอมป์ ความร้อนสามสิบห้า นะครับตอนนี้เพิ่งใส่
ประมาณเท่าไหร่
ต้องสี่สิบขึ้นนะครับ
ความร้อน
อ่ะแต่ท่อนี่เริ่มฉ่ำแล้วนะ สี่หุ่น อ๋อถ้าฉ่ำเร็วอย่างเงี้ย ถ้าฉ่ำถ้าฉ่ำเร็วถ้าฉ่ำเร็วอย่างนี้คอยเย็นตันนะพี่
แบบนี้ อ๋อเหรอ
ใช่ครับ ไม่น่าเสียนะ
เอาเย็นตันแล้วทำไง
ต้องล้างแอร์ครับ
เออ
ถ้าขึ้นฉ่ำเร็วเงี้ยส่วนมากแอร์ตัน คอยเย็นตัน เนี่ยแค่ห้าแอมป์เอง มันจะมองว่าเย็นมันก็ไม่ปรับรอบ speed ขึ้นไง
อืม
มันมองว่า แอร์ของพี่อะเย็นแล้วห้องเย็นแล้วไงแต่จริงๆมันยังไม่เย็น
นั่นแหละฮะ
ความเย็นออกมาข้างนอกไม่ได้ สามจุดเก้า สามสิบหก ความร้อนน้อยนะครับ แต่ท่อฉ่ำแล้วครับทั้งสองหุ่นและสี่หุ่นนะครับ ฉ่ำแล้วตามหลักต้องยังต้องยังไม่ฉ่ำ ตอนนี้ห้าแอมป์ น่าจะตันคอยเย็นครับ
เลยฮะ
ครับผมแต่ล้างก็ล้างทั้งคอยร้อนคอยเย็นแหละเอาช่างที่ประจำล้างครับเลย ปกติต้องรันหนึ่งเก้าแอมป์แต่นี้ความร้อนก็อยู่ที่ สามสิบหกจุดห้า นะครับ กระแสแอมป์ก็ ห้าจุดห้า ห้าจุดสี่ แอมป์ ท่อทั้งไปทั้งกลับนะครับฉ่ำเร็วนะครับ คอยเย็นตันนะครับก็ล้างแอร์นะครับ คิดว่าเดี๋ยวรออีกสักหน่อย ยังไงเขาลดรอบมันก็จะกลายเป็นห้องไม่เย็น อาการนี้ก็คือคอยเย็นตันก็คือดูดซับความร้อนจาก ในห้องออกมาข้างนอกเนี่ยไม่ได้นะครับ ออกมาได้น้อย แต่ก็คือตัวแอร์มองว่าเย็นแล้วนะครับ เร่งรอบไม่ขึ้นเนี่ยส่วนมาก ดูดูท่อก็รู้แล้วไงฮะถ้าท่อฉ่ำ มัน ถ้าพัดลมลูกปืนมันไม่มีปัญหารุ่นนี้ อ่ะตอนนี้ขึ้นมาหกแอมป์นะครับ ความร้อนขึ้นมา สามสิบเจ็ดจุดศูนย์ รอสักพักอีก อ่ะโอเค น่าจะปกตินะ น่าจะแก้ที่ล้างแอร์นะครับ เพราะความร้อนขึ้น อ๋อท่อมองว่าเย็นฉ่ำแล้วนะครับ ใบละกลับฉ่ำด้วย เจี๊ยบๆเลย หกแอมป์กว่า อีกถ้ามันนั่นจะ speed ถึง แปดเก้าแอมป์นะครับ เดี๋ยวค่อยไปดูคอยเย็นทีนะครับ ดูคอยเย็นนะครับ น่าจะตันด้านหลังนะ
โอ้ ด้านหลังนี้ก็ต้องล้างข้างหลังนี่แหละ
ใช่ครับ
เอาเป่าไปข้างหลังโอ้เป่าได้ครับข้างหลังเนี่ยน้ำผมฉีกไว้ก็ฉีกเข้าไปข้างใน ด้านหน้าเย็น
นั่นอ่ะโอเคครับ ยังไงก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะฮะยังไงยังไงก็ล้างอาการนี้ ไม่มีอะไรมาก ก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับ สวัสดีครับ
เออหรือว่าพยายาม